ฉีดให้ทั่วชุ่มเลยนะคะ จะช่วยบำรุงใบให้ใบเนี่ยเขียวเข้มขึ้นยอดเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนในช่วงหน้าฝนกันต่อนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของดาวต่อไปค่ะ วันนี้ดาวก็พามาแนะนำวิธีการดูแลทุเรียนนะคะ ในช่วงหน้าฝนให้แตกยอดสม่ำเสมอนะคะ ในช่วงหน้าฝนทุเรียนจะมีปัญหาเยอะก็คือปัญหาโรคใบติดแล้วก็โรคใบเหลืองใบร่วงนะคะ วันนี้ดาวจะมาแนะนำวิธีการรักษาแล้วก็วิธีการดูแลนะคะ วิธีการบำรุงให้ ทุเรียนเนี่ยแตกยอดสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ ทุเรียนจะแตกยอดได้สม่ำเสมอแล้วก็แตกได้รอบต้นนะคะ รอบต้นแบบนี้ หลักๆสำคัญเลยนะคะ ทางดิน ดินคือสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าดินของเราสมบูรณ์ดีนะคะ เดี๋ยวได้ให้ดูเนาะ อันนี้คือทุเรียนตรงต้นนี้นะคะ เดี๋ยวได้ให้ดูตรงพื้นดินนะคะ อันนี้คือพื้นดินนะคะ เนี่ยพื้นดินจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นพื้นดินเลย บริเวณรอบๆพื้นดินนะคะ รอบๆพื้นดินจะเป็นแบบ เนี่ยหญ้าจะสมบูรณ์มากนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมลองสังเกตดูหญ้านะคะหญ้าจะเขียวคล้ำเลยนะคะหญ้าแบบจะเป็นแบบ ใบสีเขียวคล้ำอะนะคะหญ้าจะแบบสมบูรณ์มากนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ บริเวณรอบๆต้น และบริเวณรอบๆต้นเนี่ยนะคะหญ้าจะหอกออกมาเยอะเป็นพิเศษนะคะ เยอะกว่าตรงอื่นๆ ตรงอื่นจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยมีหญ้า แต่ว่ารอบๆต้นหญ้าจะขึ้นงามสมบูรณ์มากนะคะ เราก็สังเกตจากหญ้านะคะ ถ้าหญ้าขึ้นงามสมบูรณ์ ก็แสดงว่าต้นทุเรียนของเราก็สมบูรณ์เหมือนกันนะคะ ยอดก็จะเดินดีแบบนี้นะคะ ยอดเดินสม่ำเสมอเลยนะคะ และดินของเราก็สมบูรณ์มากนะคะ ดาวให้ดู อันนี้คือพื้นดินนะคะ ต้นนี้จริงๆแล้วเราปลูกในพื้นที่ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ แต่เราก็สามารถที่จะปรับสภาพดินให้สมบูรณ์ได้นะคะ ให้สภาพดินเนี่ยสมดุลนะคะ สมดุลกับสภาพอากาศแล้วก็ สภาพของต้นต้นพันธุ์ที่เราเอามาปลูกนะคะ เมื่อทุกอย่างสมดุลกันแล้วไม่ว่าจะเป็นดินต้นพันธุ์แล้วก็อากาศนะคะ เราก็สามารถที่จะดูแลนะคะ ให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็แตกยอดใหม่ๆแบบนี้ได้สม่ำเสมอนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวได้ให้ดู อันนี้คือแตกยอด แตกยอดเยอะนะคะ ตรงนี้แตกยอดตลอดนะคะ แตกยอดสม่ำเสมอ แตกยอดตลอด แทงยอดออกมาตลอดเลยนะคะ ยอด รากเดินดีนะคะ ยอดก็จะเดินดีนะคะ แตกยอดแบบนี้แล้วเราก็ยังไม่หยุดที่จะดูแลนะคะ เพราะว่า ช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะ ปัญหาเกิดขึ้นก็คือโรคใบเหลืองของหลายๆท่านนะคะ ที่ปลูกทุเรียนเอาไว้ ทุเรียนใบเหลืองเต็มต้นก็มีนะคะ หลายๆท่านที่โทรมาสอบถามดาวว่า ทุเรียนใบเหลืองเต็มต้นเนี่ยเราจะรักษาอย่างไรนะคะ ใบเหลืองทั้งต้นแล้วที่สำคัญใบเริ่มจะร่วงแล้วด้วยนะคะ ถ้าเราดู อ่าเห็นทุเรียนของเราใบเหลืองก็บำรุงเลยนะคะบำรุงทั้งทางดิน ทางดินแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางใบด้วยนะคะ เราจะบำรุงทางดินอย่างเดียวมันก็ไม่ทันนะคะ เราต้องฉีดพ่นทางใบนะคะ ฉีดพ่นทางใบเพื่อที่จะให้ใบทุเรียนของเราเนี่ยสมบูรณ์ ใบเขียวเข้มแล้วก็สร้างยอดใหม่ๆได้สม่ำเสมอแบบนี้นะคะ เนี่ยแมลงยังแอบมาเจาะใบด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เยอะเนาะ ใบหนึ่งจะมีอ่ากิ่งหนึ่งจะมีสักใบบางกิ่งก็ไม่มีนะคะอย่างนี้แต่ว่ายอดเนี่ยจะเดินสม่ำเสมอยอดจะเป็นแบบนี้เลย ยอดจะสมบูรณ์มากนะคะ เดินได้สม่ำเสมอ ก็คือสรุปแล้วก็คือถ้าต้นทุเรียนของเราเป็นแบบนี้ก็คือสมบูรณ์นะคะ พร้อมที่จะสร้างยอดสร้างกิ่งได้สม่ำเสมอแบบนี้นะคะ สร้างยอดได้เยอะก็จะโตไวนะคะ วันนี้นะคะดาวก็จะมาแนะนำเคล็ดลับแล้วก็วิธีการดูแลนะคะ ก็คือทางดินเนี่ยเราจะให้เป็นพวกปุ๋ยหมักพวกกากอาหารแบบนี้นะคะ ยังมีร่องรอยการให้อยู่เลยนะคะ เพราะเพิ่งให้ไปยังไม่ถึงสองอาทิตย์ ยอดก็จะแตกแบบนี้แล้วก็ทางใบก็จะดูแลสม่ำเสมอ ช่วยป้องกันแล้วก็รักษาโรคใบติดโรคใบเหลืองนะคะ ในช่วงหน้าฝนที่มีปัญหาเยอะสำหรับของดาวนะคะ ทั้งแปลงเลยนะคะ ทุเรียนทุกแปลง เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นปุ๋ยบำรุงนะคะของฟีเซอร์นะคะของฟีเซอร์ของฟีเซอร์สูตรสิบหกเสมอนะคะ สูตรสิบหกเสมอ จะบำรุงใบนะคะ สร้างยอดนะคะบำรุงกิ่งนะคะ ใช้ได้กับผลไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ตัวนี้เป็น ยังไงอะนะคะ เป็นตัวที่ให้ ให้ธาตุอาหารพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ บำรุงยอดให้โตไวให้แตกยอดไวนะคะบำรุงลำต้น ตัวนี้นะคะเราจะมีสูตรสิบหกเสมอแล้วก็สิบหกแปดแปดนะคะ ทั้งสองตัวนี้ใช้ดีเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่าทำไมน้องดาวถึงใช้สิบหกเสมอขวดสีชมพูนะคะ เพราะว่า ฟีเซอร์จะมี ฟีเซอร์ฟีเซอร์จะมีขวดสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะคะ วันนี้ดาวก็มาใช้สีชมพู เพราะว่าตัวสีชมพูเนี่ยนะคะ รักษาโรคใบเหลืองได้ดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าของเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยใบเหลือง ใบจะเกือบจะร่วงแล้วก็ลองใช้ดูนะคะฟีเซอร์นะคะ สูตรสิบหกเสมอขวดสีชมพู ตัวนี้ถ้าใบเหลืองหลุดร่วงมาทั้งต้นยังช่วยให้แตกใบใหม่ขึ้นมา แตกยอดใหม่ขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าสูตรสิบหกเสมอตัวนี้เป็นตัวอะมิโนด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวธาตุอาหารที่เสริมสร้างยอดนะคะ เสริมสร้างยอด ให้ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยแตกยอดสม่ำเสมอนะคะ อย่างของดาวเนี่ยแตกยอดเต็มต้น ดาวก็จะใช้ตัวฟีเซอร์นะคะ ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้จะใส่จะฉีดให้ตลอด ฉีดพ่นให้ตลอดนะคะ ทุกๆเจ็ดวันเลยนะคะ วันนี้ดาวก็มาแนะนำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมาฉีดพ่นกันเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆเจ็ดวันนะคะ ดาวจะใช้ฟีเจอร์ทุกๆเจ็ดวันเลยนะคะ ทางดินก็จะใช้ฮิวมิก แต่ว่าฮิวมิก เอ่อ คนงานเพิ่งรดให้ไปนะคะ เพราะว่าจะใช้แบบเป็นรถใส่ถัง หนึ่งพัน ลิตรนะคะ แล้วก็มาฉีดพ่นทั่วบริเวณพื้นนี้เลยนะคะ พื้นดินเลย ก็ยังไม่ต้องให้ก่อนนะคะ วันนี้จะแนะนำการให้นะคะ การให้ปุ๋ยฟีเซอร์นะคะ ทางใบ เพื่อที่จะบำรุงใบสร้างยอดนะคะ ปริมาณการใช้เดี๋ยวนะให้ดูนะคะ เดี๋ยวแกะก่อนเนาะ ปริมาณการใช้เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะ อันนี้เราต้องเจาะก่อนเนาะ น้ำขวดนี้แค่ไม่ถึงลิตรนะคะ ขวดป๊อกกี้ ขวดเล็กจะหายากมากนะคะ เพราะว่าที่สวนเนี่ย ของดาวเนี่ยเราจะใช้เป็นถังนะคะ เป็นถัง เป็นถังแบบใส่กระบะรถเลยนะคะ อยู่ที่ สองพัน ลิตรนะคะ ห้าพัน ลิตรนะคะ ถ้าใส่เต็ม ทีนี้ขวดแบบนี้ดาวก็หามาเพื่อที่จะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีการฉีดพ่นนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ ขวดนี้เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ไปประมาณแค่นี้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ไปในขวดเลยนะคะ ป๊อกกิ้งหายากนะขวดเล็กเพราะว่าที่สวนเนี่ยจะไม่ได้ใช้ จะใช้เป็นรถเป็นถังนะคะ ถังรถ ถังใส่กระบะเลยนะคะ แล้วก็เขย่าไว้เข้ากันนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นที่ยอดเลยนะคะ ยอดเป็นแบบนี้ที่ใบแบบนี้แล้วก็ ฉีดแบบนี้นะคะ ฉีดให้ชุ่มนะคะ เพื่อที่จะครอบเคลือบยอดอ่อนด้วยนะคะ ในยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ แมลงชอบมากินใบนักนะคะ มากินยอด เราก็ฉีดปุ๋ยให้ชุ่มนะคะ ฉีดให้ทั่วชุ่มเลยนะคะ จะช่วยบำรุงใบให้ใบเนี่ยเขียวเข้มขึ้น ยอดเนี่ยแข็งแรงนะคะ ยอดแตกออกมาแล้วยอดจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงตอนเที่ยงหรือว่าตอนเย็นตอนค่ำนะคะ ยอดจะได้ไม่เหี่ยว ก็จะฉีดให้ให้ทั่วแบบนี้นะคะ ต้นมันเริ่มโตแล้วนะคะ ถ้าฉีดกับป๊อกกิ้งมันอาจจะลำบากนิดหนึ่งเนาะ อย่างต้นเนี้ย อันนี้ดาวแค่มาแนะนำคลิปเฉยๆนะคะว่า อ่า เราควรจะผสมเท่าไหร่ยังไง ขวดนี้ผสมยังไงเท่าไหร่นะคะ ของเราจริงๆแล้วหลักๆแล้วก็คนนานเขาจะมาฉีดพ่นกับรถนะคะ ฉีดพ่นกับรถ ใช้เครื่องฉีดพ่นนะคะ แต่ถ้าเราทำคลิปเราก็จะมาฉีดพ่นให้ดูแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ฉีดพ่นให้ชุ่มนะคะเนี่ย ฉีดพ่นให้ชุ่มนะคะ ตรงยอดเราก็เน้นนิดนึงนะคะ ตรงยอด เราเน้นนิดนึง ยอดแบบนี้เราก็จะเน้นนิดนึงเนาะ ก็ฉีดแบบนี้นะคะ คือฉีดแบบนี้ทุกต้นนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันบ้างเนาะ ต้นนี้ก็กำลังแทงหางดาบ แทงยอดแบบกำลังแทงหางดาบเลยนะคะ ก็จะแตกยอดใหม่สม่ำเสมอนะคะ เราก็จะ ฉีดพ่นเหมือนกันนะคะ ยอดต้นฉีดแบบนี้เนาะ ยอดอ่อนก็จะฉีดพ่นนะคะ เพื่อที่จะเคลือบยอดให้ยอดเนี่ยสมบูรณ์นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ฉีดให้ชุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่กิ่งนะคะ ที่ใบ ใบรอบๆเลยนะคะ ที่ยอดทรงพุ่มคือฉีดให้ทั่วเลยนะคะ บำรุงใบด้วยนะคะ บำรุงใบแล้วก็ช่วยสร้างยอดใหม่ๆนะคะ ให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยแตกยอดสม่ำเสมอนะคะ วิธีการดูแลทุเรียนนะคะ ขอโทษนะคะ กล้องมันจะอันนี้หน่อยเพราะว่าดาวถือโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งฉีดพ่นนะคะ มันก็จะแบบอันนี้หน่อยจะขยับไปมาหน่อยนึงขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การดูแล ก็คือฉีดพ่นทางใบให้ชุ่มแบบนี้นะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมคงจะสังเกตดูได้ว่าดาวฉีดแบบให้นะไอ้ให้ปุ๋ยเนี่ยมันมันแบบร่วงลงมานิดๆนะคะ แบบนี้ใบก็จะเปียกชุ่มทั้งหมดแล้วนะคะ แค่นี้เราฉีดพ่นไว้แบบนี้ทีนี้เราก็สบายใจแล้วว่าต้นทุเรียนของเราใบจะไม่เหลือง ใบจะไม่เหี่ยว ใบจะไม่ร่วงนะคะ ฉีดพ่นให้ชุ่มนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ ถ้าของท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะคะ ฉีดพ่นแล้วมันยังแบบ มีมีแบบยอดยังเหี่ยวอยู่ ยอดยังเหี่ยวได้อยู่นะคะ ก็ดาวก็ขอแนะนำให้เพิ่มปริมาณเพิ่มปริมาณในการใส่ปุ๋ยฟีเซอร์นิดนึงนะคะ ก็เพิ่มไปสักสิบซีซีนะคะ อย่างเช่นน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยปกติเราใส่อยู่ที่สามสิบซีซีแล้วก็เพิ่มเป็นสี่สิบซีซีนะคะ แค่นี้นะคะ ทางดินก็จะให้เป็นปุ๋ยกากอาหารแบบนี้ ปุ๋ยกากอาหารปุ๋ยหมักแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยฮิวมิกบำรุงทางดินแบบนี้ ก็จะเห็นอยู่นะคะเนี่ยเราจะให้แบบนี้เนาะ เป็นกากอาหาร ต้นทุเรียนของเราก็จะโตใบจะเขียวแบบนี้นะคะ ใบจะเขียวการสร้างยืดยอดการเดินยอดก็จะเดินยอดได้สม่ำเสมอตลอดเลยนะคะ อันนี้คือวิธีการดูแลแบบอินทรีย์แบบเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเคมีหลักๆแล้วมันจะทำให้ดินเป็นตะกอนนะคะทำให้ดินแข็งนะคะ แล้วการเดินรากก็จะลำบาก ในเมื่อรากของเราเนี่ยเดินลำบากนะคะ การที่จะดึงอาหารไปเลี้ยงไม่ว่าจะไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอดเลี้ยงกิ่ง ก็จะเลี้ยงได้ช้านะคะ เลี้ยงได้ไม่ทั่วถึงหรือว่าอาจจะดึงอาหาร เข้าไปเลี้ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือปัญหาที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเกิดโรคใบเหลือง ใบไหม้ ใบร่วง ใบแห้ง สารพัดประโยชน์ที่จะเกิดเลยนะคะ ก็คือหลักๆเราอยากจะแนะนำให้ ใช้ปุ๋ยทางดินนะคะ เป็นปุ๋ยชนิดน้ำ เป็นปุ๋ยยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เป็นปุ๋ยชนิดน้ำ และปุ๋ยทางใบนะคะ เลือกตัวที่เป็นอะมิโนที่มาฉีดพ่นแล้วทำให้ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยสร้างยอดใหม่ๆได้สม่ำเสมอนะคะ แค่นี้การดูแลแบบนี้ทุกๆเจ็ดถึงสิบวันนะคะ จะเจ็ดวันหรือว่าสิบวันก็ได้นะคะ ถ้าสิบวันเดือนหนึ่งเราก็ฉีดพ่นได้แค่สามครั้งนะคะ แต่ต้นทุเรียนของเราจะโตได้แบบรวดเร็วนะคะ สร้างยอดใหม่แตกกิ่งได้ รอบทิศแตกกิ่งได้สม่ำเสมอแบบนี้นะคะ แบบนี้เราปลูกทุเรียนได้แตกกิ่งเยอะแบบนี้นะคะ เรามาดูทุเรียนของเราเราก็สบายใจแล้วว่าสามารถที่จะดูแลให้ทุเรียนสมบูรณ์แล้วก็เติบโตไวได้นะคะ ค่ะคลิปนี้แล้วก็มาแนะนำวิธีการดูแลต้นทุเรียนช่วงหน้าฝนให้แตกยอดสม่ำเสมอใบเหลืองทุเรียนใบเหลืองให้กลับมาใบสมบูรณ์แข็งแรงได้นะคะ ก็ท่านไหนมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ดาวก็จะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวดาวจะทำคลิป ใหม่ๆมาให้ดูกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ